ตอนนี้ camping เราฝนตกนะคะ ดูหน้าทุกคน มาตินบอกนี้ฝนตกไหม
ว่าตรงไหม
อ๋อไม่ใช่ดิ
ตอนนี้เราก็มาจอด เราจะไป all camp นะครับ แล้วก็ GPS ให้วิ่งสายในอีกแล้ว มาแวะอุดหนุนชาวบ้านกันนะครับ ซื้อกับข้าว ซื้อผัก ทริปนี้ใครมา ใครมาด้วย
เราลืมเอาปลั๊กไฟมานะคะ ยาวประมาณ 10-20 เมตรที่ปกติเราจะต้องเอามาค่ะ ลืมเราเลยต้องมาแวะร้านวัสดุ <laughs> แล้วก็ต้องประกอบเองด้วย พามาตินมาด้วยก็กลัวมาตินจะร้อน ทริปนี้เรามากันที่ All Camp สระบุรี ดูต้องเผชิญอะไรข้างหน้า
เอาไงครบวงจร
ที่นี่ก็จะมีน้ำให้เล่นด้วยนะคะ
ไม่ต้องไปลำธารก็เล่นที่เราตั้งแคมป์นั่นแหละเพราะฝนตก
ใช่ใช่ แล้วจะบอกว่าสาย camping van ก็คือที่เนี่ยเขาจะไม่มีที่สำหรับ camping van นะคะ ก็คือต้องไปจอดรถที่ที่เขาให้จอดอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วเอารถลุงบูมาใหม่อ่ะ
เอาลุงบูมาก็มาเป็นพาเรามาส่งแล้วเราก็มานอนเต็นท์ของป้า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ All Camp ค่ะ
<laughs> หนักมาก
น้ำท่วมนะคะ
โอ้ท่วมเยอะนะเนี่ย
แต่รถเราสบายสบาย
ไปถึงลานกางเต็นท์
<laughs> ก็ไปถึงลานกางเต็นท์ <laughs> โหดมาก
โอ้ โ
โอ้น้ำท่วมขอบเลยอ่ะขอบฟุตบาทเลย
ท่วมเยอะท่วมเยอะใช่ มาแล้วถึงแล้ว
นี่
อันนี้อะไร
ตรงนี้ก็จะมีแคมป์หลาย ๆ ที่นะคะ อันนี้จะเป็นแอนโทนี camping เดี๋ยวเราตรงไปจะเป็น All Camp ค่ะ ทางเข้าจะเป็นศูนย์รวมหลาย ๆ แคมป์ โซนสระบุรีเราเก็บก็หลายแคมป์อยู่ แต่ว่า All Camp เรายังไม่เคยมาเลย เรามาศึกษาธรรมชาติแล้ว อุ้ยอุโมงค์ต้นไม้ ระวัง ระวัง บอกลุงป๊อปดูระวัง โอ้ยอุกกาบาต
แหม ถ้าใครเอารถเก๋งมานี่ ถ้าทางจะสนุกเลย
ถึงแล้วค่ะ All Camp เลี้ยวซ้ายลงไปเลย Yes.
โอ้เต็มลานเลย ว้า
ว้าว
ว
Wow.
ดีครับ จองไว้ครับ
จองไว้แล้วค่ะ คือที่เนี่ยจะต้องจองใน inbox เขาไว้ก่อนนะคะ คือเขาไม่รับ walk in เพราะว่าคนเขาจะเยอะ ระวังตก
ไหนกวาดเต็นท์ยังไง กวาดกวาด
ก็จะมีร้านพวกปลาหมึกย่างอะค่ะ เข้ามาขายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะ จะมีรถเข็นแบบนี้ค่ะ ให้เราเอาไว้เข็น ไปตามเต็นท์ของเรานะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำ ชายหญิง ฝั่งนี้จะเป็นโซนห้องน้ำชาย ห้องน้ำสะอาดมากค่ะที่นี่ มีบอกทุกอย่างมีที่กดน้ำด้วยนะ อันนี้จะเป็นโซนห้องน้ำหญิง ทำดีมากสวยด้วย นี่ห้องอาบน้ำค่ะ แยกเลย ห้องอาบน้ำมีน้ำอุ่นด้วย โอ้สะอาดมากที่นี่ ตรงห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นโซนล้างจาน มีน้ำยาให้ด้วยเหมือนเดิมค่ะ มีเตาแก๊สด้วยนะ มีไมโครเวฟ ดี อันนี้จะเป็นจุดทิ้งขยะนะคะ โอ้ ที่นี่ดีมากๆเลย สะอาดด้วย นี่จะเป็นโซนของผู้ชายนะคะ ก็จะมี ตรงนั้นก็จะเป็นห้องอาบน้ำ โอ้ ผู้ชายดีนะคะ ดูดิ โซนห้องอาบน้ำ นี่ด้านหลังก็จะเป็นที่ฉี่2อันนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำกับห้องน้ำรวมกัน ตรงนี้จะเป็น4ห้อง 5ห้อง 6ห้อง โอ้ดีนะคะ
Okay.
ไป นี่รถเราจอดอยู่ทางนู้นเราไม่ได้เอาไฟมาเราไปซื้อร้านตรงระหว่างทาง แล้วยังไงต้องมาต่อไฟ
ความผิดพลาดของชาวแคมป์ที่ไม่ได้แคมป์นานครับผม
ใช่เราไม่ได้แคมป์มาประมาณ3เดือน เพราะว่าทำบ้านค่ะ
รีบจัด
รีบจัดเก็บของก็แบบไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ต่อไฟ
โดนไปเท่าไหร่
เราไป495 บาท เอาแบบยาว 20 เมตรเลยนะ
สบายใจ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะก็ป้าเขาก็จะมาแจกถุงดำแต่ละเต็นท์เลย นี่ถุงดำค่ะ เอาไว้ใส่ขยะ โอ้ที่นี่เป็นแบบเอกชนที่โอเคมากๆอ่ะ ใครยังไม่เคยมา all camp แบบแนะนำมาเลยนะคะ การจัดการเขาดีมากเป็นระบบด้วยอะค่ะ ก็ถ้าเป็นรถแคมป์ก็ต้องบอก inbox เขาไปก่อนนะคะ ว่าจะเป็นรถแคมป์เขาจะได้จัดที่ให้เรา ดูเหงื่อ <laughs> ตอนแรกอะเขาบอกว่าไม่มีที่จอดรถแคมป์นะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงพอมาก็โอเคอยู่นะ แล้วก็เขาก็จะมาเดินเรียกเก็บทีละเต็นท์นะคะจำนวนคนแล้วก็จะถามว่าจะมีแอร์ไหมถ้ามีแอร์เนี่ยก็จะเพิ่มอีก200 สามารถสแกนได้นะคะ พอสแกนเสร็จก็จะเป็นบิลใบเสร็จอย่างนี้มาเลย
Wow.
เรียบร้อยแล้วครับ เซ็ตเสร็จ ไฟเรียบร้อยแล้ว อยู่ตรงนี้เลย นี่เราอยู่ตรงก่อนจะเข้าโซนด้านในนะครับ ที่เป็นริมน้ำนะตรงนั้นคนเต็มเลย คนเต็มหมดเลย ตรงที่ว่างๆก็คือมันฝนตกนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนฉ่ำๆหน่อย เราก็เลยไม่อยู่ ตรงนี้จะไม่ฉ่ำมากครับ นี่ตอนแรกเราตั้งใจว่าไม่ได้เอารถแคมป์มาจอดนะ เราจะกางแค่นี้จะนอนอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะกางออนนิ่งนะ แต่พี่เขามาบอกว่าจะเอารถไหมเอารถมาจอดตรงนี้ เขาก็เลยหยิบขอนออกให้นะครับ แล้วให้มาจอดตรงนี้ ก็เจ๋งไปเลย นี่มาตินจะได้ฉุกเฉินยังไงอยู่ในรถได้
ไอ้ป๊อป
อะไร
ไอ้ตะหลิวอะอ๋อเจอละ
หาของไม่เคยเจอนะครับ แม่บ้านอินดี้
เรียกใช้ก่อนไงคลิปนี้
ทำอะไรกินวันนี้
วันนี้ก็จะมีบรอกโคลี ไข่เจียว
โอ้โห
แล้วก็ซุปไก่ค่ะ
โอ้ยทำได้เหรอซุปไก่
ทำได้
สุดยอด
อร่อยด้วย
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอ่ะเดี๋ยวต้องคอยดู
ไปหัดทำมา วันนี้หมามี ไม่มานี่
อะไร
เอาอะไรลูก
อะไรมาติน
ฮะ อาบน้ำ
<laughs> ดูการ์ตูนเลยครับชิลเลย เมนูต่อไป
ยำปลากระป๋องค่ะ หั่นทุกอย่างแล้วลืมหั่นพริก
สุดยอด ตอนนี้ 6 โมงจะครึ่งครับ ได้เวลาทานข้าว
โอ้ยเหงื่อคนพูดตาม
มาตินเบบี้ camping กินข้าว <laughs> มีอะไรครับมาตินกับข้าว กูดิไข่เจียว
ปลาสด
มาติน
เจียว
หมู
หมู
ผัดผัก
ผัดผัก
ต้มไก่
ไก่
ปลากระป๋อง
ผัดมอคคารี
กระป๋อง
<laughs> กระป๋อง
ไข่เจียว
ใครทำเนี่ยป้าหญิงทำ
หม
ตัดเสียงเขาดิ
ูของมาตินผัดซอส และนี่ยำปลากระป๋อง
เอานี้ไหมนี่ไหม
ว้าว ซุปไก่ นี่ซุปไก่เยลิมทำเองจริงเหรอเนี่ย
จริง
ดูหน้าตาดีมากนะ
ใช่อร่อยด้วย
จริงเหรอในคนให้ดูหน่อยเดี๋ยวมันโอ้โห กลืนน้ำลายเลยเนี่ยทำเหมือนร้านเลยนะ
เออ
จริงเหรอทำเองเลยเหรอ
ทำเอง
จริงปะเนี่ย
จริง
ไปทำที่ไหนมาเนี่ย
เปรี้ยวไอชื่อร้านอะไรนะ
<laughs> ชื่ออะไร
วังบู
วังบูครับวังบูปากน้ำร้านข้าวหมกไก่
ชื่อร้านวังบูอร่อยมากค่ะ ใช่
ซุปไก่เด็ดมาก
อืม อร่อยอ่ะ
นึกว่าเยลิมจะทำเองเปล่าครับผม
อร่อย อร่อยที่สุดในบรรดา
ซื้อ เขาครับผม <laughs> กินข้าวก่อนบ๊ายบายมาติน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องก่อนนะ
จุ๊บก่อน
อ่า
ไม่ยอมกินอีกแล้ว แต่ต้องอัดคลิปพี่กอไปแล้วสักคลิปหนึ่ง
อ้าวมาตินกินสิ กินข้าว
โตแล้วนะ ของจริงนะอ้าปากเลย
อ้าวมาแล้ว
กินข้าวไหม บอกให้กินข้าวเลยเนี่ย ไม่ยอมกินข้าว จะกินข้าวไหม มาเขาจะได้ไม่มาเร็วๆอ้าปากกว้าง
เร็วอาปากเร็ว เร็ว
มีความสุขไหม
กระโดดแล้วกระโดด <laughs> อุ้ย ของมามีอะค่ะแต่โซนนั้นอะ
อย่าขี้นะลูกรอบเนี้ย ทำไงกันทำไงกัน
ทำชู่ๆดิ
ทำไง ทำไง โอ้ยลูกป้อมเหนื่อยแล้ว ลูกป๊อบยืนนี้ให้หน่อย อุ้ยเอาแล้ว
โอ้โหฐานใครได้
เอาแล้วใครมา หลับเร็วหลับเร็ว หลับเร็ว
ตอนนี้มาตินหลับแล้วนะคะ อากาศเย็นสบาย ตอนนี้ก็5 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ หลายๆเต็นท์ก็นอนกันหมดแล้ว อยู่กันในเต็นท์กันหมดแหละ บางคนก็ยังจะอาบน้ำนะคะ บางคนก็ยังอาบน้ำล้างจาน เสียงก็จะเงียบๆนะคะที่นี่ เดินตรงไปจะเป็นริมธารค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปริมธารกัน ตอนนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศเย็นสบายมากๆเลย เมื่อคืนก็อากาศหนาวเลยทีเดียว
โอ้ย เอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกินข้าวก่อน
ชุ่มคุกอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเธอแซนด์วิชตกเดี๋ยวนี่เดี๋ยวหก ถือดีๆ ถือดีๆหนูกินให้หมดก่อนหนูกินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นแดงไปหมดเลย ไปที่อื่นได้ไหม
ยัมมี่ก่อนยัมมี่ยัมมี่ว้าวน่ากินจัง น้ำอ่ะ
ว้าว
อ่ะป้าถือให้อ่ะ เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
มาตินถ้ามาตินไม่กินไม่ไปเล่นน้ำนะโอเค โอ้ยเย็นตันเลย
บ๊ายบายนะชิ อ๋อ เขาบอกว่าให้ลุงป๊อปพาไปอ่ะ3 รอบแล้วเหนื่อยละพาไปไหนดิ ไม่มั่นใจเขากับปามั้ง
ไปได้เวลาแล้วครับผม ได้เวลาแล้วพามาตินไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำเหรอ มาตินไปไหน
ไปแล้ว
มาตินไปไหนครับ ไปเล่นน้ำ
เล่นนะ Let's go
พกน้ำไปด้วยปะ
คือเนาะทุกอย่างจะมีคือหาได้
นี่ไงพกน้ำนี่ไงถือไปถือไปถือไปด้วยกัน
ไปกินตรงนู้นไปกินตรงนู้นไปกินตรงนู้นไป
เมื่อวานเรามาช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ตามสไตล์เยริมที่เที่ยวนะทางสาย ก็กลางจะเต็มลานแล้วครับกิจกรรมเราก็เลยต้องมาเล่นแบบนี้นะ ต้องมาเล่นลำธารนะครับ ถึงแล้ว และตอนนี้เราก็มาถึงลำธารแล้ว
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าลำธารก็สวยนะตรงเนี้ยมันร่มรื่นดีอ่ะ
น้ำใสด้วยนะ
เพราะตอนนี้เราก็มาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆแล้วนะ
ใช่ใช่
แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เป็นไงเยริมออกแคมป์
ที่เนี่ยสวยระบบการจัดการก็ดีแล้วก็ ใครจะมาเนี่ยจะต้องจองใน inbox เท่านั้นส่วนริมทานส่วนริมน้ำเนี่ยก็คือเราสามารถมากางเต็นท์ได้แต่ว่าใครมาก่อนก็ต้องก็ค่อยมาจองพื้นที่
ก็คือจองได้แต่ตัวแต่จองพื้นที่ปักไม่ได้
ไม่มีการจองล่วงหน้า อืม อืมใช่
แต่ตรงริมลำธารเนี่ยกางได้เป็น10เต็นท์เลยนะถ้าคนชอบแบบริมลำธารนะแต่กลางคืนก็บอกขอบอกเถอะ
ใช่ใช่ใช่ เออ <laughs> หนวกหู
เราเคยนอนแล้ว
<laughs>
<laughs> แล้วคราวนี้เราก็มาดูมาตินเล่นนะ
ใช่อยากเล่น
มากี่รอบแล้วรอบ4แล้วมั้งเนี่ย
เออ
ไม่ยอมลง
ไม่เขาไอ้นี่เขากลัวอะไรอะตะไคร่น้ำที่มันเกาะตามหินเขากลัว
ใช่เปล่า เหรอ
เออแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนชอบเล่นน้ำ
แต่น้ำ แต่น้ำมันเชี่ยวด้วยแหละ
ใช่
ระดับหนึ่งก็ดูเดี๋ยวป๊อปมึงลอยได้อ่ะ
อืมอืม เกาะติดแน่นเลย
ก็เชี่ยว ก็ที่นี่ก็ถือว่า
ดีแนะนำเลยสระบุรีเอาแคมป์เลยค่ะมาเลย
ดี นะ เราเปรียบเปรยว่าเป็นอะไรโรงแรมเต็นท์
เออโรงแรมเต็นท์
<laughs>
วันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ เก็บเต็นท์กันเร็วมากแป๊บเดียวเอง
ว้าว
นี่มาติน
อย่าเพิ่งโตคอยอีก20 นาที
เรากำลังเก็บเต็นท์เร่งกับฝนที่กำลังจะมา <laughs> ไปดูค่ะ ด้านหลัง ตอนนี้เราเก็บออนนิ่งแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ที่ All Camp ที่สระบุรีเนี่ยก็มีฝนลงเม็ดปล่อยๆ แต่ว่าแดดก็มีแดดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ก็พอมี เต็นท์มาใหม่ๆบ้าง อย่าลืมขี้เที่ยวเป็นคันสุดท้าย และทั้งหมดนี้นะคะ All Camp จังหวัดสระบุรีค่ะ ใครชอบสไตล์โรงแรมนะคะ เป็นแคมป์สไตล์โรงแรมก็มาแนะนำเลยว่าให้มาที่นี่ แล้วก็มาที่น่ารักมาก เอ้า ไม่ใช่ <laughs> คือที่พักที่นี่ดีมาก ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะคะ บ๊ายบาย